อ่าสวัสดีครับมาพบกับ Diy By ช่างเน่นะครับวันนี้จะมาทำชั้นเก็บพวกน็อตสกรูและอุปกรณ์เล็กๆนะครับ นี่เราก็เริ่มตัดไม้กันเลยครับ เอาขนาดที่เราต้องการครับ วิดีโอนี้จะยาวหน่อยนะครับแต่ผม ตัดให้มันสั้น นี่แล้วก็ตัดได้ขนาดแล้วเราก็มาเจียแต่งผิวนะครับ เพื่อที่จะทำลาย แล้วก็พ่นแลกเกอร์ครับ ขัดให้มันสวยครับเอาลายเก่าออกครับ ที่ มันไม่ค่อยเห็นลายไม้ครับ เนี่ยพอขัดแล้วก็จะประมาณนี้ครับ แต่เราก็จะมาประกอบก่อนประกอบเราก็พ่นไฟกันครับ พ่นเผาให้มันขึ้นลายไม้ครับ แล้วก็ไปพ่น เคลือบเงาครับ ครับทำไปเรื่อยๆครับ ว่างก็ทำครับ อันนี้เป็นไม้พาเลทนะครับที่เราซื้อมา แผ่นละสิบสองบาท ยาวเมตรยี่สิบ นี่พอเผาได้ที่แล้วเราเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบ ฝากระปุกใส่เข้ากับตัวไม้นะครับ กระปุกก็ซื้อจากร้านพลาสติกแถวบ้านใบละสิบห้าบาท ครับ งบประมาณก็ประมาณ ไม่เกินสองร้อย นี่เราก็ลองประกอบดู สวยงาม แล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่ง พอได้แล้วเราก็มาประกอบให้มันเป็น กรอบ ทั้งหมดมีสามชั้น สองชั้นบนเป็นอันเล็ก ชั้นล่างเป็นใบใหญ่หน่อยใส่พวก พุกพวกอะไรพวกนี้ครับมันจะยาวหน่อย นี่เราก็กรอบไป จับฉากหน่อยเดี๋ยวไม่ตรง นี่แล้วก็ ขึ้นชั้นที่สองแล้ว เช็คระดับน้ำนิดหน่อย วิศวกะครับ วิศวกะ กะว่ามันต้องตรงแน่ๆล่ะผมว่า <laughs> ครับ เจาะไปเรื่อยๆครับแล้วขึ้นชั้นสาม จริงๆมันก็ทาแลกเกอร์เคลือบเงาก็นะแต่ผมพ่นเอาดีกว่าสะดวกกว่าถ้าทามันก็จะขึ้นกว่า นี่เสร็จแล้วครับ ก็ใส่อุปกรณ์ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณครับ